ที่เห็นด้านหน้านี้เป็นคริสตัลควอตซ์นะคะ เป็นผลึกแร่ธรรมชาติ เป็นงานที่ลูกค้าสั่งไว้นะคะ ก็จะมีทั้งสองขนาดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมส่งมอบไป ก่อนส่งมอบเรามารีวิวให้เห็นความใสของผลึกของคริสตัลควอตซ์นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าสวยงามทรงคุณค่ามากเลยนะคะ นี่สวยจริงค่ะอันนี้ งานประณีตด้วยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็เป็นขนาดเล็ก นี่ก็สวยนะคะ ผลึกธรรมชาติก็จะมีเสน่ห์ตรงที่ลวดลายของผลึกก็ขึ้นอยู่กับการรังสรรค์ตามธรรมชาติของแร่ที่เกิดขึ้นเองเลยนะคะ ธรรมชาติเลย นี่ก็คริสตัลควอตซ์นี่ก็ต้องบอกว่ามีราคานะคะ มีราคาพอสมควร ราคาขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็น้ำหนักเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมใส่กล่องแพ็คมอบไปให้นะคะ นำมารีวิวให้ชื่นชมกันค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ